อ่ะไหนๆมาแล้วว่าจะถ่ายว่าจะไม่เข้ามาถ่ายให้ดูนะเป็นสถานีรถไฟ อันนี้น่าจะมาจากอินโดนีเซีย เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มันก็ต้องใหญ่แหละครับ เพราะมันสร้างใหม่ โอ้ยดูเด็ก ถ้าไม่ใหญ่ก็คงไม่สร้าง มาเดินรับแอร์ก่อนนะครับ ว่างจนเจ้าหน้าที่ต้องใช้ รถไฟฟ้าตรวจการ มีร้านเสริมสวยแล้วครับ <coughs> ก็พูดถึงพนักงาน ก็จะเป็น แม่บ้านตอนนี้ก็จะเป็น ลาวนะครับอ๋อ มี <coughs> อันนี้เรือ สุพรรณหงส์จำลองนะครับใช่ไหม ใช่สุพรรณหงส์ ถ้าเป็นสนามบิน สุวรรณภูมิก็จะมี ยักษ์ ท้าวเวสสุวรรณ เดินรับแอร์ให้หายร้อนแล้วค่อยจะกลับนะครับ มีเครื่องจำหน่ายอาหารแบบหยอดเหรียญ เหมือนบันไดเลื่อน สายสีน้ำเงิน นี่จะได้เจอยูทูบเบอร์บ้างไหมเนี่ย ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะครับ ไม่ใช่มืออาชีพ ผู้โดยสารขาเข้า <coughs> บางคนบอกว่าเห็นยูทูบเบอร์ทาง ฝั่งประเทศลาวบอกว่า ยิ่งกว่าสนามบิน ผมก็เคยไปสุวรรณภูมิ เดี๋ยวผมต้องไปขึ้นรถประจำทางแล้วนะครับ ดูช่างต่างชาติเข้ามาอยู่ ประเทศไทยดูครับ สบายสบายเนาะ ไม่รู้คนไทยไปอยู่ประเทศอื่นเขา เรียกสบายสบายอย่างนี้ไหมเวลาไปเที่ยว เราไปคนเดียวอย่างเงี้ยเที่ยวคนเดียวอย่างเงี้ย มันจะสบายอย่างนี้ไหมนี่เข้ามา ไม่เห็นจะมีอะไร เห็นเด็กแล้วก็นึกถึง อันนี้น่าจะมาจาก นักศึกษามาจาก เขาเรียกไปออกค่ายไปเข้าค่าย
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถเร็วเลขที่ 171 ปลายทางสุไหงโกลก พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข 8 ผู้โดยสารสามารถผ่านประตูอัตโนมัติ เพื่อขึ้นขบวนรถได้ที่ประตูขาออก E ชานชาลาหมายเลข 8 โปรดเตรียม ตั๋วโดยสารที่มี
อุบลราชธานี
QR code สแกนที่เครื่องอ่านก่อนผ่านประตู ขอบคุณครับ
เนี่ย สามารถนอนได้นะครับ
Attention please. The rapid train number 171 to Sungai Kolok is ready for boarding at platform number 8. Passengers can board the train at departure gate E, platform number 8. Please tap the ticket by QR code at the automatic gate for boarding. Thank you.
ประเทศไทยถ้าพูดถึงรถไฟก็ น่าจะเริ่มในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็ประมาณ100 กว่าปีแล้ว รัชกาลที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 9 10 ตัวนี้ก็เป็นรัชกาลที่ 10พาชมแล้วนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงใหญ่ไม่ใหญ่ยังไงก็บอกมาได้นะครับผมต้อง ออกจากสถานีรถไฟไปขึ้นรถเมล์ หรือรถบัสประจำทาง เนี่ยครับ นอนได้เลย รถเมล์อยู่ตรงไหน ตอนนี้เท่าที่เห็นนะเป็น ชาวเกาหลีชาวจีนมาเยอะนะฮะ แต่ก็มีกระแสตอนนั้นที่ว่า คนไทยแบนเที่ยวเกาหลี เพราะเขาว่าคน เหมือนว่าคนไทยไม่มีเงินนะฮะไปเที่ยวเกาหลีแล้ว โดน ส่งตัวกลับ ก็คล้ายๆกับเขาเรียกอะไรบางทีก็เขาเรียกไปเป็นผีน้อย หนีทัวร์หลบทัวร์ ฝรั่งนั่งตากแดด โอ้ไม่ร้อนเลย เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอีกทีนะครับข้างนอก ก็มันก็ต้องยาวประมาณ สถานีขบวนรถไฟหนึ่งอะครับนั่นแหละ รถไฟความเร็วสูงก็จะเข้ามาจอดที่นี่นะฮะรถไฟความเร็วสูง เราเรียกติดปากว่ารถไฟไทยจีนจริงๆก็เรียกรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพมหานครนครราชสีมานะครับแต่มันเป็น เราเรียกกันติดปากว่าไทยจีน ตอนแรกจีนจะสร้างให้และให้เงินกู้นะครับแต่รัฐบาลไทยไม่เอา ลงไปข้างล่างมีทางด้วยนะครับ ผมรอรถเมล์สาย134เรามาดูกันว่าอีกนานไหมรถเมล์จะมา รถเมล์ในประเทศไทยค่ารถโดยสารสูงสุดอยู่ที่25 บาทนะครับ ต่ำสุด8 บาท สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงคงจะ ไม่ถ่ายจนรถเมล์มานะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ